สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวจอโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าจอภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้มืดสนิทเลยนะครับ มืดสนิทเลย เดี๋ยวจะมาทดสอบจอตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นจอโปรเจคเตอร์100 นิ้วนะครับ100 นิ้ว ก็จะเป็น 16 เขาเรียกอะไรนะครับ 16:9 นะครับคุณผู้ชม เป็นจอโปรเจคเตอร์เป็นผ้ามุกขาวอย่างดีเลยนะครับ จอ 100 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ จอใหญ่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงด้านล่างนะครับ ผมทำโครงด้วยท่อประปานะครับ เป็นท่อ PVC นั่นเองนะครับ ดูจอเขานะครับ เป็นจอมุกขาวอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีเขาทำเป็นเชือกมาไว้ให้มัดอย่างดีเลยนะครับ คุณผู้ชมนี่ครับ มีเชือกมัดรอบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับนี่ครับ เป็นจอภาพยนตร์หรือว่าจอโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาด 100 นิ้วนะครับ 100 นิ้วนะครับ 16:9 นะครับ จอโปรเจคเตอร์นี่ด้านหลังนะครับ เป็นจอขนาด 100 นิ้วนะครับ 100 นิ้วก็ใหญ่แล้วนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นี่คือจอ 100 นิ้วนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับนำมาทดสอบนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ